ก็มาต่อกันครับ เดี๋ยวผมจะตามเข้าไปดูที่เขาข้างในครับ ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวนะ อันนี้เด็กนักเรียนเขาก็มาทัศนศึกษา เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี่ครับ ครูก็ให้ทำกิจกรรมกวาด ใบไม้บริเวณศาสนสถาน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ที่ผมจะเดินเข้าไปต่อไปก็คือเขาข้างในครับ จะมีขนาดเล็กกว่าเขาข้างนอกอยู่ แต่ว่าเขาข้างในนี้ จะมีความ สำคัญก็คือร่องรอย ของรูปปั้นที่ยังเหลือสมบูรณ์กว่าทางเขาข้างนอก สมบูรณ์กว่าทุกที่ดูนะครับ พันเจ็ดร้อยปีเขาเหลือมาได้ยังไงขนาดนี้ ทั้งที่เคยเป็นป่าไม้ครับเห็นต้นไม้ใหญ่ไหมครับ หากต้นไม้ใหญ่โดนไฟเผาไปแล้ว นะเคยปกคลุมมาก่อนนะ เนี่ยหลังคาเขามาทำให้ทีหลัง มาดูนะครับ เนี่ยยังเหลือร่องรอยของรูปรูปปั้นอยู่นะ บางจุดก็สมบูรณ์เลย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆเลย ตรงเขาข้างในเขาไม่ให้เข้าใกล้ไปกว่านี้ครับ ถ้าคนแตะนิดแต่หน่อย มันเหมือนคล้ายๆปูนปลาสเตอร์ครับ ทำปั้นไว้ สมัยก่อนนี้น่าจะทำปูนใช้ไม่เป็น แต่ที่ เท่าที่รู้ได้ความรู้มาเขาว่าทำจากยางไม้ผสมดินนะครับ เนี่ย
นะคะคนแคระมาจากทางอินเดียนะคะ เป็นการรับอิทธิพลมาทางโซนทางด้านอินเดียค่ะซึ่งตัวคนแคระนั้นจะมีทั้งหมดห้าหน้าด้วยกันนะคะ
ฟังวิทยากร
แต่ต้องบอกก่อนว่าในยุคของทวารวดีที่อื่นๆจะมีแค่หน้าเดียวค่ะ คือหน้าคนนะคะ หน้าคนคือสวมหมวกทรงกระบอกสวมค่ะค่ะ แต่วัดศรีเทพไม่เหมือนกับที่อื่นตรงที่ว่าศรีเทพมีหน้าเพิ่มมาอีกสี่หน้า เป็นหน้าสิงโต หน้าช้าง หน้าลิง แล้วก็หน้าควายค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่ที่ศรีเทพที่เดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของตัวเขาข้างในนั้น
อ่า
ก็จะมีเป็นในส่วนของธรรมจักรด้วยนะคะสามารถเดินลงบันไดไปเลี้ยวขวาไปถ่ายรูปกันได้ค่ะ
ว่าสิถามข้อมูลเพิ่น ขออนุญาตถามหน่อยอันอันนี้คืออะไรอยู่
อันนี้คือเป็นในส่วนของเราเรียกว่าเจดีย์หรือวิหารนะคะ เป็นในส่วนของวัดในศาสนาพุทธค่ะ จะอยู่ในยุคสมัยของทวารวดีนะคะ อายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีค่ะ
ข้างในโล่งหรือตัน
ข้างในทึบตันค่ะ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าตัวอาคารอันนี้คือเป็นฐานค่ะ คือมีเป็นบริเวณด้านหน้าเป็นบันไดนะคะ คือเดินขึ้นเพื่อทำพิธีกรรมด้านบ บนค่ะ
โอ้ตัวนี้เป็นแค่ฐานเฉยๆ
ใช่ค่ะ คือตัวด้านบนนั้นอาจจะมีเป็นเจดีย์หรือวิหารค่ะ
แต่ที่
แต่ว่าตัวเจดีย์นั้น
แต่พังไปแล้ว
มีการพังลงมานะคะ เราก็เลยไม่แน่ใจว่ารูปแบบของเจดีย์นั้นเป็นแบบไหนก็เลยไม่ไม่ได้มีการต่อเติมขึ้นมานะคะหรือมีการ
เห็น เห็นภาพแล้ว
ทำเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ให้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันค่ะ
เออ
เดิม เดิมตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นภูเขาหรือเปล่า หรือว่า หรือว่ามัน
มันเป็นดินคลุมค่ะ
ดินคลุมเฉย
ใช่ค่ะ คือมีดินคลุมมีต้นไม้ขึ้น ก็คือนักโบราณคดีมาตัดต้นไม้แล้วก็มาขุดดินอ่อน ก็คือเจอเป็นโครงสร้างแบบนี้
อืม
เพราะว่าอะไรคือสมัยก่อนที่มันมีเป็นดินคลุมค่ะ ตัวยอดด้านบนนั้นนะคะมันมีเป็นหินศิลาแลงอยู่ ซึ่งนักโบราณคดีเขารู้อยู่แล้วว่าตัวโครงสร้างอ่ะมันน่าจะมีอะไรอยู่ข้างใต้ คือทำการตัดต้นไม้ขุดแตกก็คือพบเป็นแบบนี้ แล้วก็คนแคะคือที่มันยังหลงหลงเหลืออยู่เพราะว่ามันมีดินคลุม
ๆแล้วหิน
นะคะ
วัสดุที่ที่ที่ฉาบ
ค่ะ
รอบไอ้หินศิลาแลงเนี่ยทำจากอะไร
เป็นปูน ปูนค่ะ
ปูนอะไร
เป็นการสมัยก่อนคือเป็นการใช้หินปูนค่ะ
อ๋อปูน
อ่าไปเผาแล้วก็ให้เป็นสีขาวบดละเอียดแล้วก็
อ๋อเป็นของเดิมเป็นของเดิมเลยใช่ไหม
กวนใส่ส่วนผสมใช่เป็น ใช่ค่ะของเดิมคือผสมกับยางไม้นะคะหรือน้ำอ้อยในสมัยก่อนอาจจะมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วยแล้วก็กวนให้มันเหนียวเหนียวเข้ากันแล้วก็ฉาบอีกทีหนึ่งเพื่อยึดตัวอิฐเข้าด้วยกันค่ะ
นี่ไง
อ๋อแล้วก็เลยปูนปั้นมาเป็นรูปพวกนี้มา
ใช่ค่ะ
คือหินทุกก้อนนี่คือตั้งแต่ยุคนั้นเลย
ให้ล็อกสิบเป็นสิบ
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีไม่มีทำใหม่
มีใช่ค่ะมีถ้ามีทำใหม่ก็มีแค่หลังคาค่ะที่มีการต่อเติมหลังคาขึ้นมาใหม่เมื่อปีสี่ห้าทำไมถึงมีการทำหลังคาปกคลุมเพื่ออะไรเพราะว่าสมัยก่อนคนแคะตัวด้านล่างเนี่ยเยอะมากๆ
อืม
แต่ว่าโดนฝนค่ะ
แล้วก็หลุด
อ่าและโดนปูป้านทำให้หลุดร่อนลงไปก็เลยมีการทำหลังคาคลุมเพื่อกันแดดกันฝนค่ะ
ก็ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคือดินคลุมอย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆเอาดินออก
ใช่คลุมทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ค่อยๆขุดใช่ค่ะ
แล้วก็ออกมาก็เห็นเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผมจะถามนี่ก็อาจจะ
ค่ะ
จินตนาการไปหน่อยนะ
ค่ะ
คิดว่าตรงไอ้ยอดข้างบนเนี่ย
ค่ะ
จะเหมือนกับบุโรพุทโธที่อินโดไหม
ถ้าบุรพโทอินโดนีเซียคือเป็นเขาคลังนอกค่ะคือจุดนี้
อ๋อ
อ่าคือจุดนี้จริงๆแล้วตัวเขาคลังนอกคือพบพร้อมในนี้เลยค่ะก็คือร้อยกว่าปีมาแล้วคือพบตัวที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงค้นพบแต่เพียงแค่ว่าในสมัยก่อนก็คือในการบูรณะอะค่ะคือเขาจะบูรณะในสองตัวเมืองข้างในเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือบูรณะตัวโบราณสถานทั้งหมดแล้วแล้วก็ได้งบมาเมื่อปีห้าหนึ่ง
โอเค อืม อืม
ก็คือพอได้งบมาปีห้าหนึ่งก็คือเริ่มไปบูรณะไอ้สองตัวเขาคลังนอกที่แรกคิดว่าน่าจะเหมือนกับเขาคลังในที่
อืม
มีโครงสร้างเหลือแค่ฐานแล้วก็เป็นตัวคนแคะค่ะแต่ว่าพอขุดลงไปแล้วคือกลับไม่ใช่เลยเขาใหญ่กว่า
อืม ไม่ใช่
อืม
แล้วก็รูปแบบมีความแตกต่างกันที่ว่าตัวเขาคลังในตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่เขาคลังนอกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุจัตุรัส
จัตุรัส
อืม
มีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ด้านนะคะ แต่ว่าลวดลายนั้นกลับไม่มีคนแคะแต่เป็นการย่อส่วนของตัวอาคารมาประดิษฐานอยู่บริเวณตัวฐานด้านล่าง ก็คือเป็นการรับอิทธิพลจากทางอินเดียตอนใต้กับอินเดียตอนเหนือ รวมกันก็แสดงว่าคนที่สร้างอาคารเหล่านั้นต้องรู้จักทั้งสองที่นี้แล้วก็มารวมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเขาคลังนอกคือจะอยู่ในยุคของทวารวดีตอนปลาย
ปลายอันนี้ทวดีตอนต้น
อ่าคือเป็นเริ่มที่จะมีการอ่าตอนต้นเลย ซึ่งตอนปลายคืออาจเป็นยุคที่เริ่มมีการรับศาสนาก็คือยุคศิลปะฮินดูอ่าเขมรเข้ามา ดังนั้นในส่วนของตัวโครงสร้างเขาคลังนอกนั้นคือ เมื่อก่อนอาจจะมีการใช้ก็คือเดินทั้งสี่ด้านใช่ไหมคะพอมีการเปลี่ยนเป็นฮินดู ก็เลยมีการบังคับให้ขึ้นทางเดียวคือทางทิศตะวันตก ส่วนอีกสามด้านของบันไดนั้นมีการก่อกำแพงขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้เดินถึงยอด
อืม
การที่บังคับให้เดินขึ้นทางทิศตะวันตกนั้นเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกฝั่งทางด้านหนึ่งคือตัวเขาชมอลัด เขาชมอลัดคือห่างจากจุดนี้ไปอีก
อ๋อ
ยี่สิบ กิโลค่ะ เป็นเขาธรรมชาติตั้งแต่ยุคของทวารเลย เพราะว่าอะไร ด้านบนของตัวยอดเขาค่ะจะมีถ้ำอยู่ด้านบน มีเป็นวัดในสมัยก่อน มีการแกะสลักเป็นพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์คือองค์นี้นะคะ ที่อยู่บนตัวยอดเลย
ขับรถขึ้นไปได้ไหม
ขับรถคือตีนแค่ตีนเขาค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องเดินขึ้นไปแต่ว่าการเดินขึ้นไปนั้นจะต้องแนะนำว่าจะต้องมีไกด์เดินขึ้นไปค่ะ
แล้วจากตีนเขาเดินประมาณเท่าไหร่
เพราะว่ายังเป็นเส้นทางของธรรมชาติอยู่
อ๋อแสดงว่าสูงมาก
ไปทางลพบุรีไหม ธรรมรัตน์
ชันมาก
เพชรบูรณ์ค่ะ
เอาไปทางเพชรบูรณ์เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งตัวตัวพระพุทธรูปนั้นก็คือ
ยี่สิบโล
แต่ว่ามันก็มีเป็นแบบน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าตัวเศียร อ่ามีการสกัด
ไหน
โดนตัด
จนตัดไปขโมยไปค่ะ แต่ว่าเขาตัดไปแล้วเขาก็เอามาคืน
ทั้งปี อืม
อ๋อ
เอามาคืนค่ะก็
ทั้งปีทั้งชาติ
แล้วต่อเขาไปไหน
ถ้าบอกว่า
ขโมย
ถ้าบอกชื่อฝรั่งท่านนั้นก็น่าจะมีคนรู้จัก
ชื่อ
จีนลอสัน
อ๋อ
เอาจริงเหรอ
เออเออใช่ได้อ่านเจออยู่
อ๋อ
ใช่
เป็นสาเหตุเขาหายตัวไปไหมที่ที่ตัดไปเนี่ย
ไม่ <laughs>
<laughs> อ่ะก็มีส่วนค่ะว่าเพราะว่าของหายไปเยอะนอกจากคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่
อืม
เขาก็เลยเอามาคืน
า
แต่ว่ากรมศิลปากรคือไม่สามารถต่อเติมกลับไปได้เพราะหินมันตัดไปแล้วค่ะ มันก็ต่อไม่ได้สวยงามดังนั้น
อ่า
ถ้าต่อไปก็อาจจะหายอีกก็เลยมีการไปไว้ที่ส่วนกลางที่พิพิธภัณฑ์พระนครที่กรุงเทพ
อ๋อโอเค
แล้วก็ตัวโซนเขาคลังนอกนั้นคือพบเป็นพระพุทธรูปหนึ่งองค์ด้วยก็คืออ่าเป็นปางแสดงธรรมมีความสูงประมาณ หกสิบเซนติเมตรนะคะ เรามีเป็นองค์จำลองให้ชมที่ห้องนิทรรศการตรงที่เราขึ้นตรงกลางค่ะ
อืม ครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
คลังความรู้ครับ <laughs> พอเรามาเราไม่รู้เท่ากับเจ้าหน้าที่แน่
สรุปแล้ว ศิลปะนี้ก็คือทวารวดีกับ
ค่ะ
ปลายไอ้ตอน
เขมร
ใช่ค่ะ
ต้น
ยิ่งถามเยอะยิ่งรู้เยอะครับ
เขมรมีอายุเท่าไหร่
เก้าร้อยค่ะ เก้าร้อยปี
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ก็มีอายุแค่เก้าร้อยปี
อันนี้พันสี่
อ่ะแล้วเขมรมาตอนไหนอะ
ข้ามเหรียญมาตอนหลัง
แต่
มาตอนหลังแล้วใส่เข้าไปตอนไหนไม่ใช่พันไม่ไม่ใช่พันสี่
เรามาตีเมืองนี้แตก
อ่าอันนี้คืออันนี้คือเป็นวัดศาสนาพุทธใช่ไหมคะ พอทวาททวารวดีเนี่ยเสื่อมลงอิทธิพลของทางเขมรเข้ามาสันนิษฐานว่าก็คือในยุคของพระเจ้าชัยบรมันที่เจ็ดเริ่มแผ่อำนาจเข้ามา น่าจะมาทางภาคตรงภาคกลางละโวทำให้ที่นี่ก็คือรับอิทธิพลตรงนั้นเข้ามาด้วย
อืม
ก็เริ่มมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างสองหลังคือปรางสองพี่น้องกับ
ฟัง
อืมอืม
ตัวปรางสีเทพ
อืมอืมอืม
อ๋อสร้างทีหลัง
อ๋อสร้างหลังนี่
อ่าสร้าง
อันนี้สร้างทีหลัง
แล้ว
ทีหลัง
เก้าร้อยอันนี้
แล้วอันไหนที่ที่ที่ตีไว้ที่พันห้าแล้วแล้วพันเจ็ดร้อยอันไหน
พันเจ็ดร้อยคือตัวโครงกระดูกค่ะ ตัวโครงกระดูกคือเป็นกลุ่มคนแรกๆที่มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ก่อนก่อนที่จะมีการสร้างเมือง
คาด อ๋อ สรุปแล้วอุทยานศรีเทพนี่พูดถึงเรื่องของแหล่งแหล่งที่คนอยู่
ใช่
เก่าแก่พันเจ็ดร้อยปีแต่ว่า
พันเจ็ด ได้ ถ้าถ้าเป็นการสร้างเมืองอยู่ที่พันสี่
พันสี่ก็ยังเหลือวะปะ
อืมก็ยังเยอะว่ะ
ก็ยังเหนือค่ะ
สบายใจยัง
ที่ที่ที่มันแตกเพราะอะไร
ก็ยังเหนือกว่าค่ะ
เพราะเขมรตีใช่ไหม
เออไม่
เดาเอา
ไม่ไม่ใช่ค่ะคือการล่มสลายคือการการล่มสลายที่แรกก็คือเราไปที่การอ่าโรคระบาดค่ะแล้วก็มาวิจัยอีกทีนึงก็คือเกิดจากการค้าขายอ่าเปลี่ยนเส้นทางการค้าขายไปจุดที่เจริญมากกว่าทำให้มันได้มีการทิ้งร้างไปค่ะ
ที่เป็นเมืองร้าง จาก ไม่ใช่สงครามเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แต่ผมเดาเอาผมว่าสงครามอ่ะ
เพราะว่าสมัยก่อนมันก็ยังไม่ได้มีแบ่งดินแดนค่ะว่าไทยเขมรอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าคนที่สร้างเมืองนี้ก็คือไม่รู้ว่าเป็นคนในส่วนของเชื้อชาติอะไร
แค่นั้นแหละ ผมผมยังเดาไม่ถูกเลยว่าบรรพบุรุษไทยอยู่นี่หรือสุโขทัย พอตามดูจริง
ก็คือที่นี่สร้างมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็พอเมืองมีการทิ้งร้างไปก็คือสันนิษฐานว่าคนน่าจะอพยพไปทางสุโขทัยหรือก็อยุธยาค่ะ
ๆตอนผมไปเที่ยวเวียงป่าเป้า พระเจ้ากรุงกรุงภูกาม
ค่ะ
จะไปตีพระเจ้าที่นครวัดนครธมมาพักรบที่เวียงป่าเป้า
ค่ะ
คิดดูมันเดินมาจากพม่ามันจะเดินกี่เดือนถึงจึงถึงจะถึงนครวัดนครธม
อ๋อ ค่ะ
ถ้าถ้าอ่านดูนี่จะรบกับชัยวรมันนี่แหละ
ค่ะค่ะ ได้
แต่ถ้าดูประวัติพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ชัยวรมันขอมนี้เข้าคุมอยู่ก่อนนี่มาตีทีหลัง
อันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่าในสองตัวเมืองนี้เรายังไม่ทราบเลยว่ามีพ่อเมืองจริงๆไหมแต่ว่าเมืองนี้มีอาคารอ่ามีเนื้อที่ขนาดใหญ่ก็คือน่าจะมีเป็นพ่อเมืองค่ะแต่ว่าเราไม่ทราบชื่อจริงของพ่อเมืองนั้นเพราะว่าเราไม่มีเป็นจารึกอักษรที่ชัดเจนเพราะว่าจารึกที่
ใช่ไหม ของกษัตริย์ ถ้าถ้าจะเลือกของไทยก็คือของพ่อขุนรามคำแหง
ใช่ค่ะแต่ว่าที่นี่ที่นี่คือในยุคของทวารวดีนั้นนะคะ
ที่สมัยพวกผมเรียนมา ก่อน ก่อน
ก่อนไม่มีการจารึกเป็นตัวอักษร
ตอนผมเรียนหนังสือประวัติของไทยให้จารึกมาแช่กรุงสุโขทัยมา
ของเราเก่ากว่าสุโขทัยค่ะเก่ากว่าเยอะดังนั้นทวาไม่มีการจารึกมาจารึกอีกทีคือยุคของศิลปะเขมรแต่อักษรที่ใช้เป็นอักษรปาละวะค่ะสันสกฤตโบราณทางอินเดียเลยดังนั้นอักษรที่นี่ก็คือหรือตัวรูปแบบการจารึกค่ะเราไม่พบคือพบแต่พบแค่ส่วนน้อยจารึกมันก็เลยไม่ได้ชัดเจนดังนั้นก็เลย
มาใช่ไหม อืม
แปลได้ไม่ครบถ้วนดังนั้นเราก็เลยไม่ทราบค่ะว่าจริงๆแล้วพ่อเมืองที่ชื่อว่า
อืม สรุปแล้วอันนี้กับอู่ทอง
ถ้าอ่าถ้าเป็นยุคของทวารเหมือนกันค่ะเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ทลาวดีเหมือนกัน เหมือนกัน พระเจ้ามรกตไม่ได้เคยมาปรากฏที่นี่
ไม่ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลยเพราะว่าไม่มีหลักฐานค่ะตัวนี้อันนี้หนูไม่ทราบค่ะ
เหรอ เหรอ เพราะว่าผมอ่านดูในประวัติศาสตร์เหมือนเข้าทลาวดีหลังพุทธกาลแปดร้อยปีไปอยู่ภูโลพุโตสองร้อยกว่าปี
ค่ะ
มาที่ชัยวรมันด้วย
ค่ะ
ที่ว่ากษัตริย์พม่าจะมาลบเอา
ค่ะเพราะว่าสมัยก่อนมันก็เหมือนกับว่าอิทธิพลมันมาค่ะมันก็รับ
เสร็จเสร็จแล้วมันก็หายไปเลย
ค่ะ
หายไปแล้วไปโผล่ที่วัดที่เชียงรายที่เอาปูนปั้นติดไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ ไปอยู่ที่เมืองเวียงแหง
ค่ะ
เวียงแหงจะเอามาไว้ที่เชียงใหม่ ตอนเชียงใหม่รุ่งเรือง แต่ช้างไม่ไปช้างไปที่ลำปางสามสิบแปดปี ค่อยไปเมืองเชียงใหม่แปดสิบสองปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนีหนีการปล้นของพม่าเอาไปไว้ที่หลวงพระบางยี่สิบห้าปี
ค่ะ
หนีไม่พ้นเอาไปที่เวียงจันทร์สองร้อยยี่สิบห้าปี
ค่ะ
ที่ผมยังอ่านเจอนะ
ค่ะ
ผมไปเที่ยวเวียงจันทร์เขาบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านยืมมาวัดพระแก้วบ้านเราไม่คืนเขาสักทีสองร้อยกว่าปี แล้วผมก็เลยสงสัยว่าตกลงอ่ะสมบัติของใคร ไปอยู่ทั้งอินโดเขมรไทยหลวงพระบางเวียงจันทร์แล้วมาไทย แต่การค้นพบสมัยใหม่ที่หายสาบสูญไปเลยไปเจอที่เชียงราย
ค่ะ
ที่ฟ้าผ่า
ค่ะ
ก็ยุคก่อนใครดีใครได้ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ผมก็เลยเดาว่านี่มันเหมือนกับว่ามาตีเมืองแล้วปล้นสะดมหนีสงครามหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบ
เป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้าได้ยินข่าวทัพมายังไงก็หนีอย่างนั้นอย่างอย่างเวียงกุมกามผมยังนึกสภาพเขาจะไปตีพระแก้วมรกตนะผมอ่านที่โน่นอ่ะ
ค่ะ
มาพักทัพอยู่อยู่ที่เวียงกงตอนนี้อำเภอเวียงป่าเป้าอ่ะ พี่คิดดูนะเดินจากเชียงรายจะไปถึงเสียมเรียบ <laughs> เขาจะไปยังไง ขอบคุณนะครับสำหรับความรู้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาข้างในครับ <laughs> ความรู้ก็เอาจากเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเราก็มาเดาสุ่มเอา
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะสวัสดี
เดี๋ยวผม จะขอฟังคำบรรยายของเจ้าหน้าที่ครับถ้าถ้าอยากรู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ในส่วนของบริเวณนะคะตัวสถานที่ตรงนี้ค่ะก็คือมีชื่อว่าเขาข้างในนะคะ เป็นชื่อที่เราเรียกตามชาวบ้านมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าชาวบ้านมาเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก่อนที่มีการบูรณะค่ะ มีเป็นดินปกคลุมนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเหมือนภูเขาอ่ามีหญ้าขึ้นวัวควายจะเดินขึ้นไปกินหญ้าด้านบนนะคะชาวบ้านเลยเรียกว่าเขานั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าคลังค่ะ ก็คือมาจากว่าพอมีการตัดต้นไม้ขุดดินออกแล้ว คือเห็นโครงสร้างแบบนี้ ก็เลยมีความเชื่อว่าข้างในตรงนี้น่าจะเป็นโพรงค่ะ มีการเก็บสมบัติสิ่งของมีค่าแก้วแหวนเงินทองค่ะ ส่วนคำว่าในค่ะมาจากว่ามีการพบภูเขาสองลูกค่ะ ในเมืองกับด้านนอกเมือง ก็เลยเรียกแยกกันว่าเขาคลังในเขาคลังนอกนะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้คือเขาคลังในค่ะ ไม่ได้เป็นที่เก็บสมบัติอะไรเลย เป็นในส่วนของวัดในศาสนาพุทธนะคะ จะอยู่ในยุคสมัยของทวารวดีค่ะ อายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะคะ เป็นอาคารหลังแรกที่เริ่มมีการก่อสร้างพร้อมกับการสร้างเมืองนี้นะคะ ในส่วนของตัวอาคารค่ะก็คือเป็นลักษณะรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
ปูนปั้นครับ
มีเป็นบันไดค่ะโซนด้านล่างทิศตะวันออก
มีสี่ห้าแบบคนแคะช้างแคะครับ
ด้านด้านหน้าด้านหน้าฝั่งทางด้านนี้นะคะก็คือ
เจ้าหน้าที่ บรรยายไว้ชัดแล้วนะครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะมีการเดินขึ้นอ่าเดินขึ้นเพื่อทำพิธีกรรมด้านบนค่ะด้านบนเป็นลานกว้างอาจจะเรียกเจดีย์หรือวิหารด้านบนอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าด้วยความว่าตัวเจดีย์หรือวิหารนั้นมีการพังทลายลงมาค่ะ
ยางไม้ผสมปูนปั้นนะจากการกระเทาะของหินเป็นปูนครับ หินป่นละเอียดผสมยางไม้
ปัจจุบันก็จะเหลือเพียงแค่ส่วนฐานตรงนี้ที่ให้เราได้ กันค่ะ ในส่วนของข้างในตรงนี้ทึบตันนะคะไม่มีอะไรเลยเพราะว่ามีชาวบ้านค่ะลักลอบขุดด้านบนนะคะแต่ว่าขุดลงไปแล้วเจอแค่ดินกับหินแค่นั้น แสดงว่าตัวบริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นการใช้ดินกับหินในการขัดเพื่อให้ตัวอาคารเนี่ยมั่นคง
ยังสมบูรณ์ดีครับ
ค่ะ ในส่วนของบริเวณตัวฐานด้านล่างค่ะก็จะมีเป็นในส่วนของลวดลายแล้วก็ลายปูนปั้นนะคะลวดลายด้านล่างสุดนะคะที่มีลักษณะของ
ความรู้ก็ฟังจากเจ้าหน้าที่ครับละเอียดชัดมาก
ตัวโตเหมือนก้นหอยเนี่ยเราเรียกว่ากระหนกต่างหัวเป็นลวดลายที่มีการได้รับอิทธิพลมาจากทางอินเดียค่ะถัดขึ้นไปคือเป็นในส่วนของลวดลายปูนปั้นที่เราเรียกว่าคนแคระนะคะคนแคระเป็นประติมากรรมปูนปั้นค่ะเป็นบุคคลตัวเล็กๆนะคะ อยู่ในส่วนของท่านั่งชันเข่าไหล่ยกแบบค่ะ ซึ่งในยุคของทวารวดีก็จะมีเฉพาะแค่หน้าเดียวคือหน้าคนนะคะหน้าคนคือสวมหมวกทรงกระบอกสูงต่างหูขนาดใหญ่ค่ะเป็นที่หนึ่งเดียวในโลกนี้ด้วยนะคะที่
ครับชัดเจนไหมครับ ตัวกล้องตัวนี้ผมใช้ระบบกันสั่นสะเทือนอีก
ทวาราชบุรีค่ะว่ามีความหลาก
ตัวขยายไม่ได้ขยายให้ดูชัดๆนะใกล้ๆอ่ะ
ก็ ยากค่ะ แต่ว่าที่ศรีเทพไม่เหมือนใครเลย
เนี่ย
เพราะว่าอะไรมีหน้าเพิ่มมาอีกสี่หน้าค่ะ มีเป็นหน้าสิงโต หน้าช้าง หน้าลิงแล้วก็หน้าควายนะคะ
อ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้ชัดไหมครับ
ทำไมคนแคะที่นี่ถึงมีความหลากหลายหน้า อันนี้เราสันนิษฐานได้แค่ความรู้จากอาจารย์และชุมชนภาษาอินเดีย
อันนี้ก็เป็นหน้าคนนะครับ คนแคะ
ก็น่าจะมีการนำสร้างนะคะ
แล้วก็ ต่อมา
ปั้นของสาวๆพวก
จะเป็นหน้าหน้าลิงนะอันนี้
ที่ปั้นนะคะทำให้มีการปั้นคนแคะที่มีความหลากหลายหน้านั่นเอง
เนี่ยชัดไหม
มีความหลากหลายหน้าไม่พอ
แล้วก็ อันนี้
ค่ะ
อันนั้นเหมือนลิงนะอันนี้ก็
อ้วนเตี้ย
คล้ายๆลิง อันนี้เป็นคนนะ
แก้มยุ้ยคอสั้นแบกกันทั้งวันหัวสั่นหัวกอนนะคะ ในส่วนขององค์โตๆของคนแคะนั้น
ก็เป็นภูมิปัญญาของคนยุคโบราณ
ของความอุดมสมบูรณ์
พันสามร้อยปีพันเจ็ดร้อยปีนี่ถือว่า
เพราะว่าอะไรในส่วนของตัวคน การขยายวงไปนั้นมีการ ทำการ
ใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่มาก
ข้างในคือมีสัตว์น้ำเยอะก็มีเป็น ปลา น้ำสัตว์ในป่าเยอะก็มีสัตว์ไม่ล่านะคะทำให้อาคารเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ก็จะมีเป็นส่วนของตัวเจดีย์บริวารด้วยนะคะที่เราเห็น
นี่อันนี้ฟังความรู้จากเจ้าหน้าที่ครับ ยังมาถึงอยู่
ที่ล้อมรอบตัวอาคารเขาคลังในนะคะ อันนี้คือองค์ประธานนะคะด้านหน้ามีกระดิ่งด้วยนะคะเพราะว่า ตัวอาคารนี้มี มีการด้านหน้า ด้านนำพาธรรมะ
นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตั้ง ของฐาน น่าจะเป็นพระพุทธรูปด้วยซ้ำ เดี๋ยว ความรู้ หาได้ทั่วไปจากเจ้าหน้าที่ด้วย นี่ก็คือเขาข้างในครับ มีทางขึ้นทางเดียว เขาข้างในนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ที่เจ้าหน้าที่บรรยายไว้เมื่อสักครู่นี้ ส่วนตัวยอดที่พังลงมา นี่ก็หายไปแล้วครับ ก็น่าจะเป็นเจดีย์สมัยก่อน คล้ายๆเขาข้างนอก เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ หาดูฮะ ก็จะมีบอร์ด ประวัติความเป็นมาของ เขาข้าง ในคร่าวๆ ครับ อันนี้ก็คือเขาข้างในนะครับ จุดต่อไปที่ผมจะพาไปก็คือ พระปรางสีเทพครับ ผมก็เพิ่งทราบว่าเขาสร้างขึ้นมาคนละสมัยกับ เขาข้างใน
เพราะว่า สุโขทัยมัน สุโขทัยมันเจ็ดร้อยปีใช่ไหม ครับ อันนี้มันพันเจ็ดร้อยปี
ศรีสัตกับสุโขทัยอันไหนเยอะกัน
แค่นี้
ไม่ไม่
อันนี้มันก่อนกว่า
ว่า สุโขทัยกับศรีสัตหรือพอๆกัน
ศรีสัตว์ก็สุโขทัยพอๆกัน
เขาข้างในครับ